มิกิ
ครับครับ
ไปรวมกับเพื่อนๆก่อน ตอนนี้เราจะถึงอากิระกันหมดแล้ว ไปสมทบเขาเร็วเข้า
แล้ว แล้วแล้วโทรุล่ะ ไม่มาด้วยกันเหรอ
อ่าฉันจะเอาคาเมลอนไปรักษา
แต่แต่ห้องพยาบาลอยู่แถบนู้นไม่ใช่เหรอจะไปไหนของคุณนะ
เออเออน่ารีบๆไปรวมกับคนอื่นเร็วเข้า ไว้เจอกันนะมิกกี้
เออเออไว้ไว้เจอกันครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอเค ไม่เป็นไรแล้วล่ะ คาเมลอน ฉันอยู่ตรงนี้ ครั้งนี้ฉันจะเป็นคนช่วยนายเอง มันคงถึงเวลาแล้ว ที่ฉันคงจะต้องเอาของที่ได้รับมา กลับคืนไป ยังที่ที่มันควรอยู่ และการที่ฉันได้รับมันมา อาจจะหมายความว่า ให้ฉันตามหา สิ่งที่ทำให้ตัวฉันเองนั้นมีความสุข ซึ่งนั่นเองก็คือสิ่งที่ฉันนั้นไม่เคยจะได้รับจนกระทั่งได้มาเจอกับทุกคน งั้นครั้งนี้ฉันจะมอบความสุขที่นายสมควรที่จะได้รับ ให้กับนายเอง หลังจากที่เปลวไฟนั่นได้มอดไป นายจะถูกส่งไปยังช่วงเวลา ที่ไม่มีฉัน ซึ่งมันน่าจะหมายความว่ามาแทนที่ช่วงเวลานี้ พอตามหลักการแล้ว ฉันก็เป็นคนตายมาตั้งแต่แรกแล้วนี่เนาะ แค่ได้โอกาสกลับมาใช้ชีวิต อีกครั้ง คงจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ฉันได้รับมาจากบางสิ่ง งั้นครั้งนี้ ฉันจะมอบมันให้กับนาย ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ คาเมลอน แย่แล้วสิ ยังไม่ได้บอกลามาวิฟเลย